ได้ฤกษ์ออกงานหลังจากหายจากโควิด สิบเก้า สำหรับนักแสดงหนุ่มเกรท วรินทร ที่ได้มาเคลียร์เรื่องของสถานะหัวใจว่าสรุปแล้วเนี่ยโสดหรือเปล่า เจ้าตัวบอกเลยนะคะ บอกว่าโสดไม่มีคนคุย ตอนนี้ยังไม่ได้อยากมีแฟน ยืนยันว่าโสดจริงๆ แฮปปี้ดี ส่วนภาพที่ถ่ายในช่วงกักตัวอยู่บ้านที่หลายคนแซวนั้นก็ใช้ขาตั้งกล้อง พร้อมกับอัปเดตอาการหลังจากหายจากโควิดว่าปกติดี ตอนแรกกลัวจะมีอาการลองโควิดแต่พอไม่มีก็สบายใจค่ะ
มีแมวตัวไหนมาบ้านผมนะอิ่มกลับบ้านทุกคน ตัว ผมว่าการฉีดวัคซีนนะครับ มีส่วนที่ทำให้อาการมันไม่หนักด้วย
มันมีภาวะอาการหลังโควิดบ้างไหม
สำหรับผมอะไม่มี แต่ว่าผมอะกลัวที่สุดคือกลัวว่าจะมีลองโควิดนี่แหละเพราะเราก็เสพข่าวใช่ไหม
อืม
แต่ว่าพอเราไม่มีก็สบายใจ
ที่บ้านเครียดเลยไหมคะ
ไม่เครียดหรอกครับ เพราะว่าก็คุยกันตลอด ใช่
อยู่คนเดียวแล้วใครถ่ายรูปให้อ่ะ
หลายคนสงสัยพี่เกดอาชี้แจงเลย
พี่ผมก็ขาตั้งกล้องอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
กลายเป็นว่าเกรทอยู่คนเดียวแบบยาวนานมากอ่ะ
ใช่ใช่
ก่อนหน้านี้ก็คืออยู่คนเดียว
แต่มีรูปมายาวนานมากเหมือนกันใช่ปะ
นั่นแหละก็คือขาตั้งกล้องเฉลย
ขาตั้งกล้องครับ
แต่เพื่อนก็ปั่นกันเยอะว่าไม่เชื่อว่าถ่ายเอง
พี่พวกมันพี่ก็รู้อยู่
เออทำไมเชื่อได้
เออ
อ่าล่าสุดไป
เชื่อไม่ได้สักคน
ไปงานแต่งก็คนเดียวเลยไม่มีไม่มีแฟนนะ
ครับ ใช่
ยืนอยู่ริมสุด
คือเอาจริงนะ ส่วนตัวแล้วกับประเด็นอะไรแบบเนี้ย เราเราก็แบบไม่ค่อยอยากให้คนไปพูดเยอะเนาะ ก็เขินๆนิดนึงอะไรอย่างงี้ ณ ตอนนี้แค่รู้สึกว่ายังยังไม่ได้ยังไม่ได้อยากที่จะมีแฟนหรืออะไรอย่างงี้
ไม่แต่คือทุกคนบอกว่า
ใช่
ทุกคนพูดเหมือนกันว่าโสดจริงเหรอโสดจริงหรือเปล่า
จริงเออ
ทุกคนใคร
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะอ่ะพี่บอยพี่บอยอเล็กเจมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากให้ยืนยันหน่อยว่าเฮ้ยมันไม่มีจริงๆเหรอ
เอารายชื่อมา พี่ไอ้พวกนี้มันเชื่อไม่ได้ ผมโสดจริงๆ
สำหรับเกณฑ์การรักษาโควิด สิบเก้า ยูเซป โควิด Plus เมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้เผยว่าการเบิกจ่ายสำหรับ ยูเซป โควิด Plus ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะรองรับผู้ป่วยโควิดกลุ่มสีเหลือง สีแดง และกลุ่มสีเขียวที่มีอาการเปลี่ยนแปลงไปเป็นสีเหลือง เอ่อ สีเหลืองค่ะ สามารถใช้บริการสถานพยาบาลที่ใดก็ได้ใกล้บ้าน เพราะถือว่าเป็นความเร่งด่วน โดยสามารถใช้บริการได้จนรักษาหาย ไม่จำเป็นต้องใช้สิทธิ์เพียง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ย้ายกลับไปรักษาในโรงพยาบาลตามสิทธิ์ ส่วนผู้ติดเชื้อกลุ่มสีเขียวนะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนระบบบริการไปสู่การรับบริการตามสิทธิสุขภาพของแต่ละบุคคล ตัวอย่างเช่นนะคะ ประกันสังคม สวัสดิการราชการ สำนักงาน หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าบัตรทองเป็นต้นค่ะ ในกรณีที่อยู่คนละพื้นที่กับสิทธิ์ที่ตัวเองมี เช่นไปทำงานอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเป็นการชั่วคราว แล้วก็ติดโควิด อาการเล็กน้อย หากเป็นประกันสังคมก็สามารถที่จะใช้บริการสถานพยาบาลในเครือของประกันสังคมได้ ส่วนบัตรทองตามนโยบายกำหนดว่าสามารถใช้สิทธิ์บัตรทอง plus รักษาที่ไหนก็ได้ เรียกว่าเป็นผู้ป่วยนอกเหมือนโรคทั่วไป ดังนั้นจะไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องยาและการรักษาพยาบาล รวมถึงกรณีแพทย์ให้รักษาที่บ้าน เมื่อถามว่าการประกาศ ยู เซป โควิด Plus จะมีผลกับ Hospital ที่ต้องปิดตัวลงมากขึ้นหรือไม่นั้น ก็ไม่เกี่ยวข้องกัน เนื่องจาก Hospital เป็นสถานพยาบาลชั่วคราว ใช้ดูแลผู้ติดเชื้อสีเขียวและเหลือง ดังนั้นขึ้นอยู่กับสถานพยาบาลนั้นๆ ทั้งรัฐบาลและเอกชนว่าจะเปิดต่อหรือไม่ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง TrueInside ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ TrueInside ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ